วัสดีครับคุณพี่ละ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องภูมินได้สีค่ะ
คุณแม่สั่งสีมาให้น้อง
มารีวิวสี
ของเรียนแกะเพื่อนดูดิเพื่อนอยากดูเลย
เป็นสีไม้นะคะ เป็นกล่องเหล็กค่ะ
แกะออกมาคุณแม่สั่งมาให้น้องภูมินสองอันเลยนะเพื่อนๆ
นี่
สอง
สั่งสีมาตอนปิดเทอม
น้องภูมินตื่นเต้นมาก
ปิดเทอมแล้วก็จะมาปิด
น้องภูมินจะตื่นเต้นทุกครั้งเมื่อได้แกะของนะคะ
โอ้ เปิดให้เพื่อนลูก น้องภูมินได้สีค่ะ
อยากรู้ยัง
เป็นสี
ไปเลย
ถ้าอยากรู้แล้ว
น้องภูมินบอกปิดตาปิดตา <laughs>
เอาไว้ตรงนี้ค่ะเพื่อน
ถ้าอยากรู้แล้วปิดตา
ปิดตาเพื่อนปิดตา
นี่เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าน้องภูมิน
เป็นกล่องมันเป็นกล่องเหล็กเลยนะท่านผู้ชม
เป็นแบบไหนว่าน้องภูมินได้เป็นแบบไหนนะคะมาดูกันเลย
เพื่อน กล่อง มันเป็นกล่องเหล็กแกะได้ไหมลูก
ว้าว ท่านผู้ชม
อันนี้อยากเห็นไหม
อยากเห็นเปิดเลยครับ
ถ้าอยากเห็นน่ะปิดตา
เปิดเลย
ปิดตายัง
ปิดตาแล้ว
นี
ว้าว
่
น้องๆ มีกี่สีนับให้เพื่อนๆดูดิลูก
มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12 สี
ใช่
ใช่ โอ้ มันดีมากเลยอะ
ใช่
เนี่ย
กินนากา
สีเหลือง ดูสีตรงไหนคะ
อันนี้
เราต้องดูสีตรงไหนว่าอันนี้เป็นสีอะไร ดูตรงไหน
ตรงไหนก็ได้
นี่ไง ที่เป็นสีสีบอกใช่ไหม โอเค
นี่
สั่งมา2อัน คุณแม่สั่งมา2อันเลยนี่
ใช่ แม่ทำไมถึงสั่งมาสองอันอ่ะ
โอเค ก็ไว้ลูก ใช้สีเยอะ เด็กอนุบาลใช้สีเยอะ โอเค อ่ะไปแล้ว บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
ทำดีๆ
บ๊ายบายนะทุกคน
ว้า